สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้านรุ่งเรืองชัย คาร์เซ็นเตอร์นะครับ ร้านนี้จะอยู่ใน บ้านผักบุ้งนะครับตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ติดถนนเส้นบุรีรัมย์สตึกนะครับ แถวแถวสามแยกบ้านสโหน เบอร์โทร เฟซบุ๊ก เจ้าของร้านก็ตามนี้เลยนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ ขายรถมือสองนะครับ มีรถกระบะรถเก๋งรถตู้นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะนำเสนอในส่วนของรถตู้นะครับเฉพาะรถตู้นะ เดี๋ยวรถเก๋งรถกระบะเดี๋ยวก็เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ท่านใดที่ชมคลิปแล้วนะครับสนใจคันไหนก็สามารถติดต่อสอบถาม มาตามเบอร์นี้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เริ่มต้นจากรถตู้คันนี้เลยนะครับ รถรุ่นนี้จะมีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าคันนะครับเฉพาะรุ่นนี้นะครับ ในร้านนี้ตอนนี้มีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าคัน แต่ตอนนี้ก็ มีมานำเสนออยู่สองคันนะครับ ที่เหลือก็กำลังทยอยเช็คนะครับเดี๋ยวก็จะตามมาเรื่อยๆนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สามแสนห้าหมื่น นะครับจนถึง สามแสนเก้าหมื่น เป็นรถ เอ็น จี วี กับน้ำมัน ราคาต่ำสุดก็จะเป็นรถเดิมๆนะครับแต่ถ้า ราคาประมาณ สามแสนเก้าหมื่น ก็จะได้ระบบแอร์ไมโครบัสนะครับแล้วก็เบาะ วี ไอ พี นะอันนี้ก็สามารถมาเลือกดูเลือกชมได้นะครับเป็นรถ แก๊สบวกน้ำมันนะครับทั้งยี่สิบกว่าคันเลยนะครับเนี่ยเฉพาะรุ่นนี้นะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่น ถึง สามแสนเก้าหมื่น นะเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท มีเล่มทุกคันนะครับ สภาพครับ ยังไม่ได้ล้างครับ ดูภายในครับ พร้อมใช้งานนะครับ นี่ราคา สามแสนห้าหมื่น ก็ประมาณนี้นะครับ จะเป็นเบาะ ธรรมดา นะ แต่ถ้าตัว สามแสนเก้าหมื่น ก็จะ บิวภายในให้ใหม่นะครับ วี ไอ พี เลยนะ ตอนนี้ยังไม่มีตัวอย่างให้ดูครับรถกำลัง ทำอยู่นะครับก็ ที่ร้านจะมีอยู่สองคันให้ดูก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นคันที่หนึ่งนะสำหรับ รถตู้รุ่นนี้ นี่ครับภายใน สวยครับ เป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะครับ โอ้ ถังแก๊สจะอยู่ตรงนี้นะครับสองถังหรือเปล่า น่าจะสองถังนะ แก๊สบวกน้ำมันครับ เดี๋ยวดูห้องคนขับหน่อยครับ ไม่รู้ว่าเขาดูตรงไหนกันบ้างนะครับรถตู้นะ ผมก็ไม่ค่อยได้นำเสนอนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผ่านไปคันที่หนึ่งครับเดี๋ยวไปดูคันที่สองต่อเลยครับ นี่ครับคันที่สองนะตอนนี้ที่ร้านก็มีให้ดูอยู่สองคันนะครับ อีกยี่สิบกว่าคันก็เดี๋ยวตามมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับคันที่สอง ขับได้ปกติครับ โอ้สวยงามครับ อ๋อนี่นะครับ กำลังชาร์จแบตอยู่หรือเปล่า นี่ครับเครื่อง อ๋อนี่นะครับเครื่อง นี่นะครับ ภายในก็ ยังโอเคอยู่นะครับ โอเคก็ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับก็มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ คัน นะตอนนี้ก็ให้ดูไปก่อนสองคันนะครับ เดี๋ยวถ้ามาครบเดี๋ยวผมจะตามมาถ่ายดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูรุ่นต่อไปกันเลยครับ ต่อมาก็คันนี้นะครับ ยู อาร์ Van น่าจะเป็นนิสสันคันนี้ก็เป็นรถตู้เหมือนกันนะ กำลังเช็คอยู่ นี่นะ รถ ขับได้นะครับขับได้มีเล่ม โอ้คันนี้เป็นเครื่องฝาแดงด้วยครับ น่าจะตัวเดียวกันกับ พวก Big M นะ เนี่ยเป็นเครื่องนิสสันครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณสิบสองที่นั่งครับ มาดูข้างหลังครับ นี่ครับกำลังเช็คอะไรไม่รู้นะ โอเคครับคันนี้ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ ไปเดี๋ยวมาชมต่อครับ ต่อมาก็จะเป็นคันนี้เลยครับ คันนี้เป็น Mitsubishi แอล สามร้อย รถตู้มิตซูนะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โอ้มิตซูก็มีรถตู้นะ นี่ภายในครับ เบาะโดยสารไม่มีแล้วครับ โล่งๆเลย ประตูน่าจะเปิดได้สองฝั่งทางโน้นก็เปิดได้นะ ดูรอบๆคันครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ ประตูเปิดได้สองฝั่ง มิตซู แอล สามร้อย โอเคเดี๋ยวมาดูคันต่อไปครับ ต่อมาคันนี้ครับเป็นเบนซ์สปรินเตอร์นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น นี่เลย เครื่องยนต์ก็ของเบนซ์นะครับเนี่ย เดี๋ยวปิดกระโปรงให้ดูโฉมหน้านะครับ นี่นะโอ้โหหัวเหมือนหัวรถไฟเลยครับ เป็นแบบแหลมๆยืดไปถึงข้างบนเลย ข้างหน้าก็จะเป็นโลโก้เบนซ์ นี่ครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทโอ้โห ภาษีเต็ม เล่มพร้อมโอนครับ โอ้หลังคาสูงมากเลยนะ อ๋อ นี่ครับโอ้ภายในก็ ที่นั่งไม่เยอะครับ ดูครับอย่างรู้เลยครับคันนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกั้นห้องกับคนขับด้วยนะครับ นะจะมีกระจกไว้เปิดตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้ลิ้นชัก อะไรสักอย่างนะเนี่ย อ๋อไปเก็บของได้ครับ เป็นลิ้นชัก ตัวนี้นั่งสองคนเองนะครับ เบาะเดียว แล้วก็ข้างหลัง ขึ้นมาดูหน่อยโอ้ เป็นแบบนี้ครับ โอ้ยืนได้เลยครับเนี่ย นี่ครับยืนก็ ไม่ถึงหัวครับ หลังคาสูงมากยืนได้นะครับตรงนี้ ประตูน่าจะเปิดได้สองฝั่ง โอ้ใช่ครับ โอ้โห นี่ครับ หรูมากเลยครับ โอ้ประตูหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบสองบานนะ เปิดได้ไหม น่าจะล็อกไว้ครับ โอ้ยางก็ ยางใหม่ๆเลยครับดอกเหลือเยอะมากเลย เดี๋ยวดูห้องคนขับหน่อยครับ โอ้โห นี่ครับ หนึ่งแสน เจ็ดพันกิโลหรือเปล่า นี่นะ ดูห้องคนขับครับ สวยหรูมากเลยครับ โอเคเดี๋ยวมาดูคันต่อไปครับ อ๋อคันนี้เลยครับ ติดติดกับเบนซ์นะ ก็จะเป็นโฟล์คสวาเกนนะครับคันนี้ดีเซลครับ เปิดประตูได้สองด้านไฟฟ้าทั้งคันเบาะ วี ไอ พี เครื่อง สองพัน ครับคันนี้มือเดียวป้ายแดง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับคันนี้ ราคาเท่ากับ เบนซ์เลยนะ เดี๋ยวมาดูหน่อยครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น โฟล์คสวาเกน ดูห้องคนขับก่อนเลยครับ ตรงนี้ก็จะนั่งได้ สามคนนะครับ ตรงนี้เปิดโล่งหรือเปล่า เป็นเกียร์ออโต้ครับคันนี้ มีจอ เดี๋ยวมาดูห้องโดยสาร ประตูเปิดได้สองข้างนะครับฝั่งนู้นก็เปิดได้นะ ตรงนี้จะเป็น เป็นโต๊ะคอนโซลอะไรสักอย่างนะครับตรงนี้ มีวิทยุนะ เนี่ยครับ มีเบาะแค่นี้เองนะครับ เนี่ย น่าจะเลื่อนได้นะ มีรางอยู่ครับน่าจะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ ดูระบบแอร์ครับ โล่งๆเลยครับคันนี้ มีช่องเสียบไฟด้วยครับนี่นะ ไฟบ้านก็มี ฝั่งโน้นก็มีครับ เดี๋ยวมาดูท้ายหน่อย นี่ครับท้าย ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ครับ โอเค เจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับ นี่เลย สองคันนี้นะครับ ราคาเท่ากันเลย ก็สนใจแวะมาดูนะครับ ไปเดี๋ยวไปต่อครับ เอาต่อมาจะเป็นคันนี้นะครับ คันเขียวนี่เลย Volkswagen เหมือนกัน คันนี้ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เนี่ย วี อาร์ หก เดี๋ยวดูข้างในหน่อยครับ นี่นะครับภายใน ตรงนี้ก็จะเป็นคอนโซลเครื่องเสียง ตรงนี้จะมีเบาะนั่งอยู่ห้าที่นั่งครับ แถวหลังสาม แล้วก็แถวกลางสองนะครับ ห้องคนขับก็ นั่งได้สามคนอยู่นะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ ตัวถังสวยครับไม่มีบุบนะ คันนี้น่าจะสีเดิม นี่ครับ ตัวถังเต็มๆเลยนะ เอามาดูข้างหลังครับ โอเคหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับคันนี้ ไปเดี๋ยวไปดูต่อครับเหลืออีกประมาณ สองสาม คัน อ่าอีกสามคันจะอยู่หน้าร้านนะครับ อยู่ติดถนนเลย เอาบัดดี้ครับ รถตู้บัดดี้นะคันนี้ก็ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้จากคลิปที่แล้วก็คนถามมาเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้รู้ราคาแล้ว หกหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวให้ดูภายในหน่อย เปิดได้ไหมเนี่ย น่าจะเปิดไม่ได้ครับประตูน่าจะล็อกอยู่ อ่ะภายในก็โล่งๆครับ มีแมวอยู่ตัวหนึ่ง แมวเข้าตรงไหนเนี่ย เอาข้างหน้าครับ หกหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ เป็นตัวเพลาธรรมดาครับ ถ้าเป็นเพลาลอยนี่เอาไป ตัดตู้ออกครับ เป็นสี่ล้อได้เลยนะ หน้าตาเขาก็จะออกคล้ายๆรถสี่ล้อแล้วนะครับ เอาไปตัดตู้หลังออกนะ ทำเป็นรถสี่ล้อได้เลย อ่ะต่อมาครับก็ คันนี้เลยรถตู้ รถตู้เหมือนกันครับแต่ไม่รู้เรียกรุ่นอะไรนะ คันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน เก้าหมื่นแปดพัน ครับ เป็นรถโรงเรียนนะ เก้าหมื่นแปดพัน ผมไม่ค่อยรู้จักนะครับรถตู้ไม่รู้ว่าเรียกรุ่นอะไรนะ ขับได้ปกติครับทุกคันที่นำเสนอมานะครับ มีเล่มทุกคันนะ ติดกันอีกคันหนึ่งนะครับก็จะเป็น รถตู้เหมือนกัน คันนี้แปดหมื่นเก้าพันครับ แต่ว่าคันนี้ไม่มีเบาะนะ เบาะโดยสาร เนี่ยโล่งๆเลย เปิดได้ไหมเนี่ย ฝั่งคนขับนะครับ มีแต่ฝั่งข้างหน้านะเนี่ย อ๋อนี่ครับข้างใน โล่งๆเลยครับ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ โอเคเดี๋ยว แถมอีกคันหนึ่งครับคันนี้เป็นสี่ล้อเพลาลอย อีซูซุ คันนี้หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาท แสนสองหมื่นเก้าพันนะครับก็ สี่ล้อเพลาลอยนะ มีคอกให้ด้วย พื้นไม้
ดูรถไหม
ครับ
เขาจะมาซื้อรถ รถมันมีแต่ดีเลย
โอเครถตู้ก็ มีอยู่ประมาณนี้นะครับได้พาชมทุกคันแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับ มาตามเบอร์นี้เลย นะหรือว่าอยากจะมาดูด้วยตัวเองก็นี่ครับ บ้านผักบุ้งตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ติดถนนนี่เลยครับเส้นบุรีรัมย์สตึกนะ ก่อนถึงสามแยกบ้านสโน ทางนู้นก็จะไปสตึกนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ